วางผ่านไปไหมโอ้ บอล ขอโทษเพื่อนอย่างแรง มันสไลด์ออกไปด้านหลัง นะครับมันสไลด์ออกไปด้านหลัง เสิร์ฟเฉียงเฉียง โอ้ยบอกว่า เสิร์ฟเฉียงเฉียง ได้แต้มไปสิบเอ็ดต่อสิบสี่ตามมาติดๆอีกสามแต้มทัน เอาละครับดูจะเสิร์ฟด้านซ้ายด้านขวาเมื่อกี้มาตรงนั้นซ้ายแล้ว เริ่มเติมอีก งัดได้แล้วนะครับลูกนี้ต้องไปแล้ว ได้บอล ชงมาลูกนี้น้องตบแน่นอนโอ้โหเกือบหงายหลัง ได้อยู่ งัดไปแล้ว ได้บอลอยู่ ชงมาอีกแล้วลูกนี้ตบไหมแหม เห็นอาการก็น่าเป็นห่วงนะครับ ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นย่อตัวต่ำไปหน่อยรู้นะว่าต้องไม่ได้แต้ม โอ้ย ลูกนี้ เอายัดได้ เสียลูกตบไปฮะไม่ข้ามสิบหกต่อสิบเอ็ดหนีไปต่ออีกห้าแต้ม เซตแรกนะครับ ชิงแชมป์ กีฬาสี่ ลัคกี้สัมพันธ์ลูกนี้เอาโลกยา ผ่านไปแล้วครับโดนมอง ได้พอยกลับมา